สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการสอบ O-NET กันนะครับ เป็นประเด็นที่อยู่กับเรามานานมาก
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย O-NET ใช้งบประมาณไปเอ่อกว่า สามพัน ล้านบาทเลยนะคะ
โห สามพัน ล้าน เฉลี่ยปีละเป็นร้อยล้านบาทเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีนักเรียนเข้าสอบเยอะมาก ปีละ เจ็ดแสน กว่าคนก่อนช่วงโควิด
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาดูกันจากข้อมูลการวิเคราะห์ O-NET โดยตรง ว่าจริง ๆ แล้วมันวัดผลอะไรได้บ้าง คุ้มค่าไหม แล้วคนอื่นๆ เขามองเรื่องนี้ยังไงกัน
ครับผม ซึ่งแหล่งข้อมูลเราก็มาจากบทวิเคราะห์ที่ว่านี่แหละครับ พยายามตอบคำถามเรื่องความคุ้มค่า ประสิทธิผล ดูทั้งตัวเลขคะแนน งบประมาณ แล้วก็เอ่อมุมมองต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพงบ สามพัน ล้านดูนะคะ
ครับ เยอะมากจริง ๆ นะ
ถ้าไม่ใช้กับ O-NET เนี่ยอาจจะสร้างห้องเรียนได้เป็นหมื่นห้องเลยนะคะ
หรือจ้างครูเพิ่มในพื้นที่ห่างไกล หรือพัฒนาเทคโนโลยีการสอนก็ได้อีกเยอะเลย
ค่ะ แล้วพอมาดูข้อมูลคะแนนสิ่งที่น่าสนใจคือเอ่อคะแนนเฉลี่ย O-NET ช่วง สิบ ปีหลังมันค่อนข้างนิ่ง ๆ นะคะ ไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลงชัดเจน
อือฮึ นิ่ง ๆ เลยเหรอครับ
ค่ะ แต่มีจุดที่แบบน่าแปลกใจนิดหน่อย คือพอตามดูคะแนนเด็กนักเรียนรุ่นเดียวกัน เทียบตอนป .หก กับม .สาม
ครับ เป็นยังไงครับ
ปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยตอนม .สาม กลับต่ำกว่าตอนป .หก ทุกวิชาเลยค่ะ
เอ๊ะ ต่ำลงเหรอครับ ปกติยิ่งเรียนสูงขึ้นน่าจะเก่งขึ้นสิ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนี่คือชัดเลยว่าคะแนนลดลง
อันนี้น่าคิดมากนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่านักเรียนกับครูอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าเดิม หรือว่าการสอบมันวัดคนละแบบกัน
ก็เป็นไปได้หลายอย่างค่ะ และยิ่งพอช่วงโควิดที่เขาปรับให้สอบ O-NET เป็นทางเลือกนะคะ
อ๋อ ครับครับ
คะแนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลับสูงขึ้นเล็กน้อย
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ก็อาจใจนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าโรงเรียนเลือกส่งเฉพาะนักเรียนที่คิดว่าพร้อมกว่า หรือนักเรียนที่ตั้งใจจะใช้คะแนนจริง ๆ ไปสอบ ค่าเฉลี่ยมันเลยดูสูงขึ้น เพราะทาง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ตรงนั้นมีอะไรน่าสนใจครับ
มีข้อสังเกตว่าความไม่เข้าใจภาษาไทยที่เป็นภาษาเขียน อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าภาคอื่นๆ
อืม
มีเสียงสะท้อนจากอดีตนักเรียน คุณอามิรุน อาบะเล่าว่าเพื่อนบางคนในห้องเรียนเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ภาษาไทยสื่อสารกันเลย
โห จริงเหรอครับ
ค่ะ พอเจอข้อสอบ O-NET ที่เป็นภาษาไทยล้วนๆ ก็เลยเป็นเรื่องท้าทายมากในการทำความเข้าใจโจทย์
ก็น่าเห็นใจนะครับ แล้วมุมมองจากคุณครูหรือนักวิชาการล่ะครับ เขามอง O-NET ยังไงบ้าง
ก็มีหลาย ๆ ค่ะ อย่างคุณครูประถมท่านหนึ่งมองว่า O-NET ก็เป็นมาตรฐานที่ดีนะ ถ้าเด็กสอบผ่านได้ก็เหมือนกับว่าครูสอนได้ตามเป้าหมายตามมาตรฐาน
ครับผม
แต่ก็มีอีกมุมอย่างผศธีรพล จากจุฬาท่านมองว่ามันเหมือนดาบสองคม คือควรจะนำผลไปใช้เพื่อพัฒนาการสอนมากกว่า แค่วัดผลเพื่อไปเรียนต่ออย่างเดียว
อืม ใช้เพื่อปรับปรุงไม่ใช่ตัดสิน
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนผอ.ณภาพัฒน์ก็ให้ข้อสังเกตว่าคะแนนสูงต่ำบางทีมันก็ขึ้นกับนโยบายผู้บริหารโรงเรียนในแต่ละช่วงด้วยเหมือนกัน
ครับ แล้วเด็กนักเรียนเองล่ะครับ เขารู้สึกยังไง
มีตัวอย่างน้องเมสเด็ก หกสิบห้า ค่ะ เขาก็เล่าว่าตอนป หก ก็ไม่ได้จริงจังมาก สอบไปงั้นๆ
อ่าฮะ
แต่พอม สาม นี่มีการติวเข้มเลย เพราะว่าบางโรงเรียนยังใช้ผล O-NET เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณารับเข้าเรียนต่อ
อ๋อ ยังมีผลอยู่บ้างแม้จะไม่ได้ใช้ยื่นเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
แล้วถ้าเรามองออกไปนอกประเทศล่ะครับ ต่างประเทศเขามีสอบแบบนี้กันเยอะไหม
มีค่ะ หลายประเทศมีการทดสอบระดับชาติ หรือระดับนานาชาติ อย่างที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีคือพีซ่า
อ๋อพีซ่าที่วัดเด็กอายุ สิบห้า
ใช่ค่ะ วัดการอ่าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพการศึกษาระหว่างประเทศ หรืออย่างสิงคโปร์เขาก็มี พี เอส แอล อี ตอนป หก มี O-Level ตอนมัธยม อันนั้นจะเน้นคัดเลือกตามความสามารถค่อนข้างเข้มข้น
ครับ แต่เป้าหมายหลักเขาคืออะไรครับ
เป้าหมายหลักของการสอบในหลาย ๆ ประเทศ คือการนำผลภาพรวมไปวิเคราะห์ค่ะ เพื่อปรับปรุงหลักสูตร ยกระดับคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ ไม่ใช่แค่เอามาจัดอันดับเด็กเป็นรายคน
เข้าใจครับ คือมองภาพใหญ่กว่าแค่ตัวนักเรียน
ใช่ค่ะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ ภาพของ O-NET มันก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องงบประมาณที่มหาศาล ประสิทธิภาพที่ เอ่อ ยังเป็นคำถามอยู่
ครับ
คะแนนที่ลดลงเมื่อเรียนสูงขึ้น ความท้าทายในบางพื้นที่อีก
แล้วก็มุมมองที่หลากหลายมาก ๆ จากทั้งครู นักเรียนผู้บริหาร แม้ตอนนี้จะเป็นแค่ทางเลือกแล้ว แต่ก็ยังมีคนสอบเยอะอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ ประเด็นเหล่านี้มันสะท้อนว่ายังคงมีความคาดหวัง หรืออาจจะมีแรงกดดันบางอย่างอยู่กับระบบนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็มีคำถามสำคัญที่บทวิเคราะห์ต้นทางของเราทิ้งท้ายไว้ น่าคิดต่อมากๆค่ะ
ครับคำถามว่าอะไรครับ
ก็คือเมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมด ทั้งต้นทุน ผลลัพธ์ ความคิดเห็นต่างๆ เนี่ย แนวทางข้างหน้าของการประเมินผลระดับชาติของไทย ควรจะเป็นยังไงดี
อืม จะปฏิรูป O-NET เดิม
หรือจะหาการทดสอบแบบใหม่มาแทน หรือจะมีแนวทางอื่นไปเลย ที่มันจะสะท้อนการเรียนรู้ได้ดีกว่านี้ แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาการศึกษาจริง
ครับ อาจจะต้องเรียนรู้จากต่างประเทศที่เขาใช้ผลประเมินเพื่อพัฒนาระบบโดยรวม
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่วัดผลที่ปลายทางอย่างเดียว ก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องขบคิดกันต่อไปค่ะ